สวัสดีครับ The Gadget นะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้งาน Z Flip 3 นะครับ ซึ่งผมใช้มาร่วมประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แล้วนะ เป็นมือถือเครื่องหลักแทน Note 20 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะพบว่าการใช้งานหลายอย่างเนี่ยทำงานค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานกล้องนะครับ เรื่องของการใช้งานทั่วๆไป แต่ว่าอันนี้ก็จะมาบอกเล่าแล้วกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงในการใช้งาน แล้วก็แบตเตอรี่เขาดียังไง คือตัวนี้ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเจ้า Z Flip 3 เนี่ยเขามีความแรงค่อนข้างจะมากๆ ด้วยความที่ชิปเขาเนี่ยเป็นตัว Snapdragon 888 นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปที่สุดของมือถือขณะนี้นะ ถ้าไม่นับในปี เรียกว่าเป็นมือถือตัวที่ออกหลังจากเจ้าตัวนี้ไปละกัน คือกลางเดือน 5 ออกไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีตัวใหม่ที่แรงกว่านี้ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นเรือธงของค่ายดังเนี่ยก็น่าจะไว้ใจระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ข้อแรกเลย ข้อต่อมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมือถือตัวนี้เนี่ยมันมีเรียกว่าอัตราการ refresh จอเรียกว่าอะไร สมมติคุณเข้าแอปอย่างเงี้ยคุณจะเห็นว่ามันติดนิ้วใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ไวพอ ปกติเนี่ยของเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าอัตราการ refresh จอเนี่ยเขาอยู่ที่ 120 Hz นะครับ ซึ่งคุณจะเข้ามาดูตรงนี้ได้เข้า display นะครับ ก็จะเห็นว่าผมตั้งเป็น light กับ dark เนาะ ผมตั้งเป็น dark เนาะ แล้วก็เจ้า motion smoothness เนี่ยผมตั้งเป็นตัว standard นะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามือถือหลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็จะมีอัตราการ refresh rate ที่สูงกว่า 60 Hz 60 Hz ถือว่าเป็นปกติของมือถือปัจจุบันนี้ที่เป็นรุ่นสูงๆนะครับ หรือว่าไม่แน่ใจว่ารุ่นเกรดไหนมาจะเป็น 60 Hz แล้วก็เรียกว่าเอฟเฟกในการเปลี่ยนจอมันจะทำได้ดีขึ้นมากๆนั่นเอง การที่มันเป็น 120 Hz มันดียังไงก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไหลต่อเนื่องกันมากๆขึ้น ก็จะเห็นตัวอย่าง Adaptive ตัว Standard 2 ตัวนี้ที่โชว์กันอยู่นะครับ โอเค เราประทับใจตรงนั้น แต่ว่าสิ่งที่แลกมากับเจ้า 120 Hz เนี่ยที่เป็น Adaptive เนี่ยก็คือแบตเตอรี่ที่ drain มากๆเลย สมมุติว่าผมใช้มือถือเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 13-14 ชั่วโมงต่อ 1 การชาร์จนะ เพราะผมจะใช้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วผมก็จะปล่อยไปเลย แล้วชาร์จอีกทีคือก่อนตอนนี้คุณจะเห็นว่าแบตเตอรี่ผมเหลือ 23%ใช่ไหมครับ ตอนเช้าผมดึงสายที่ 100% ในช่วงประมาณ6โมงเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหลือเยอะพอสมควรเนาะ แต่ก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นตัว Adaptive เนี่ยที่เป็น 120 Hz เนี่ยมันกินไปอยู่ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงก็หมดแล้ว เพราะว่าหน้าจอเขากินพลังงานมากขึ้น คราวนี้ก็จะเล่าต่อว่า เฮ้ย แล้ว Adaptive กับ Standard ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมาก ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย คุณจะต้องเลื่อนหน้าจอนะครับ App Drawer แล้วคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันไหลอะ อย่างเงี้ย คุณจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะเร็วใช่ไหมผมเลื่อนนิ้วเร็วมากเลย คุณจะเห็นว่ามันไวได้แค่นี้ แต่ถ้าเกิดคุณตั้งเป็น Adaptive ก็คือ 120 Hz ตรงเนี้ยครับ มันก็จะไวกว่านี้ เห็นไหม มันก็จะไม่ไว มันติดนิ้วอะ เห็นไหมครับ ติดนิ้วเร็วกว่าตัว 60 Hz ซึ่งการที่เขาตอบสนองได้ดีขึ้นเนี่ย ก็ทำให้แบตเตอรี่มันกินมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อที่ผมเจอส่วนตัวเนาะ แล้วก็ทำให้มันแบตเตอรี่มันออกไป extend ออกไปได้นานมากๆขึ้น การใช้งานก็จะตอบโจทย์มากกว่า ใครที่เจอปัญหา Z Flip 3 Z Fold 3 หรือว่า Note 20 Ultra หรือว่า S21 Ultra เนี่ย ก็จะเป็นปัญหาเดียวกันก็คือแบตเตอรี่หมดเร็วเกินไป อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเจอ ก็ใช้วิธีเดียวกันได้ก็คือมาปรับเจ้าตัว refresh rate ก็คือเจ้า motion smoothness ในหัวข้อที่เป็น display หรือว่าหน้าจอที่เป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่เขาอยู่ได้ยาวนานมากๆขึ้นนั่นเองนะครับ ผมไม่โชว์แบตเตอรี่นะว่าที่ผมบอกไปเนี่ยไม่ใช่ เรื่องที่โม้แน่ๆนอนเพราะว่าผมค่อนข้างจะแคร์เรื่องแบตเตอรี่พอสมควร ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ 15 ชั่วโมง 39 นาทีที่แล้วก็คือเช้าวันนี้เลยนะครับ ผมปล่อยเลยก็คือไม่ได้ชาร์จเลย ตอนนี้ใช้มาแล้ว 17 ชั่วโมงนะครับ 13 นาที แล้วก็ใช้ต่อเนื่องถ้าใช้แบบนี้ครับ ก็ใช้ได้ถึงอีก 3 ชั่วโมง 47 นาที ก็คือน่าจะเลยเที่ยงคืน เพราะตอนนี้ 5 ทุ่ม 15 แล้ว เห็นผลเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นตัว 120 Hz ที่เรียกว่า Adaptive ให้มันติดนิ้วมากขึ้นเนี่ย มันก็จะแบตเตอรี่ลดลงไปเร็วกว่าที่มันควรจะเป็น คราวนี้ถามต่อมาว่า เฮ้ย แล้วเขาทำ 120 Hz มาทำไมแบตเตอรี่ไหลเร็ว ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าหน้าจอเมื่อเขากินไฟมากๆขึ้นเนี่ย เขาต้องการให้เราตอบสนองเร็วขึ้นเนี่ย หน้าจอทำงานเรียกว่าให้เป็นหนึ่งเดียวกับความต้องการของเรามากขึ้น คือจอมันทำได้เนาะ แต่ว่าพอจอมันตอบสนองเร็วเนี่ย ถามว่าความไวของตัวเครื่องเร็วขึ้นไหม ก็ตอบว่าไม่ได้เร็วขึ้นนะ เพราะเป็นการสร้างเอฟเฟกต์หรือว่าสร้างการตอบสนองต่อนิ้วให้ดีมากๆขึ้นนั่นเอง ถ้าเราเรียกว่าเราปิดตรงนี้ไปเนี่ย มันก็ทำให้การใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างจะโอเคตอบโจทย์มากๆขึ้น ซึ่งต่อๆไปผมก็ไม่รู้นะว่าเจ้าแบตเตอรี่จะพัฒนาให้ได้มากกว่านี้ไหม หรือว่าเจ้าตัวปรับจอเนี่ยในมือถือต่อไปของปีหน้าจะปรับได้หรือเปล่า แต่วันนี้ผมก็แก้ปัญหาส่วนตัวเพื่อให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานมากๆขึ้น ใครที่เจอปัญหาเดียวกันผมแนะนำว่า power saving เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรครับโหมดนี้เนาะ ผมเคยใช้ส่วนตัวมาก็รู้สึกว่าตัวนี้ครับเห็นไหมเอ่ยเนาะ power saving เนี่ยมันตอบโจทย์ได้แค่แบบเรียกว่า 1-2 ชั่วโมงประมาณนั้นนะซึ่งมันไม่มีนัยยะอะไรเลย เพราะว่าสมมติคุณแบตเตอรี่อยู่ 15% แล้วอย่างเงี้ย การที่คุณจะให้ถึงบ้านโดยที่แบตเตอรี่มันจะอยู่คงที่เนี่ยตลอดไปเนี่ยมันทำไม่ได้แน่นอน อันนี้ก็แนะนำเลยว่าใครที่อยากจะให้แบตเตอรี่อยู่ได้ทั้งวันยาวๆเกิน 10 ชั่วโมงขึ้นไป 15 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยใช้เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ใครที่มีปัญหาอะไรเนี่ยของเจ้า Z Flip 3 คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย ผมจะพยายามหาข้อมูล แล้วก็ทำคลิปให้รับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ